สวัสดีครับเพื่อนๆที่เกิดในราศีกุมนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาดูดวงนะครับ มาเช็คดวงชะตาของคนที่เกิด ในราศีกุมนะครับ ประจำเดือนเมษาที่กำลังจะมาถึงนะครับ เราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยในเรื่องของการเงินนะครับ การงาน ความรัก สุขภาพ การเดินทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ หลายๆท่านถ้าพูดถึงการเงินก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ เพราะมีวันหยุดยาวนะครับ อาจจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมีปัญหาไหม ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหม เราลองมาดูกันนิดนึงนะครับในเดือนนี้ อ่ะเราไปดูการเงินใบแรกกันก่อนเลยครับ สำหรับ การเงินของราศีกุม เห็นแล้วก็ ดูดีนะ ดูดีนะครับ น่าสบายใจ เป็นหกเหรียญนะครับ หกเหรียญมันหมายถึงอะไร การช่วยเหลือนะครับ หรือการแบ่งปันนะครับ เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าดูแค่พื้นฐานทางการเงินเนี่ย คนที่เกิดในราศีกุมช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็ไม่ลำบากนะครับ ผมเชื่อว่ายังมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือนะครับ ปัญหาที่มีนะครับอยู่ในอดีตจะมีคนช่วยเหลือนะครับ หรือ ท่านในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เพราะว่าหกเหรียญเนี่ยมันหมายถึงการแบ่งปันหรือการช่วยเหลือนะครับ เดือนนี้อาจจะหมดเงินไปกับการทำบุญค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ หรือทำบ่อยครั้งนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของการเงินเดือนนี้ไม่ลำบากครับ ถือว่ายังมีความราบรื่นอยู่นะครับ ถึงมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ มีคนคอยช่วยเหลือนะครับ มาดูการงานกันบ้างนะครับ โอ้โห อ่ะ งานได้ The Moon นะครับ The Moon เอ่อ The Moon จะบอกยังไงดี จริงๆแล้วเนี่ย ตัวการงานเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะครับ แต่ The Moon เนี่ยมันหมายถึงความวิตกกังวล คิดเยอะนะครับ เครียดเยอะในสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะครับ คิดไปก่อน คิดไปเองในสิ่งที่ยังไม่เกิด เลยทำให้ เดือนเนี้ย ผมเชื่อว่าราศีกุมทำงานแล้วไม่ค่อยมีความสุขนะครับ คอยจะระแวง คอยจะวิตกกังวลอะไรบางอย่างนะครับ ก็ ความก้าวหน้าผมว่ามันก็ยังไม่ได้มีโดดเด่นนะครับ การงานมันดูแล้วก็ยังราบๆ ไม่ได้มีอะไรที่มันเลวลง หรือมันดีขึ้นมากไปกว่านี้ แต่ว่าความรู้สึกมันมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามา คิด ในสิ่งที่ไม่เกิด อาจจะเครียด กับการงานนะครับ ในเรื่องของอนาคตของการงาน หรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการงานนะครับ เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่ ราศีกุมเนี่ยทำงานแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัด ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ก็ ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องงานนิดนึงนะครับ แต่ตัวของการงานมันก็ยังดำเนินไปตามปกตินะครับ คนที่ตกงานรอไปก่อน ถ้าเป็นไพ่อย่างนี้ผมเชื่อว่ายากครับ ยากที่จะหาที่จะได้งานในช่วงเดือนนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง สี่ถ้วยนะครับ อืม สี่ถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ทั้งๆที่เป็นของที่ดีนะครับ เปรียบกับครอบครัว ถ้าเรามีคู่ครองที่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย เราชอบ ไปมองคนอื่นว่าเขาทำได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเดือนเนี้ย มันจะบอกยังไงดี จริงๆความรักพื้นฐานเนี่ยมันก็ ถือว่าดีอยู่แล้ว ราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะคิด เปรียบเทียบนะครับกับครอบครัวอื่นนะครับเขาว่าเขาดีกว่าเรา แต่จริงๆแล้วคนข้างกายเราดีที่สุดอยู่แล้วเดือนนี้นะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อย เพราะสี่ถ้วยมันบอกว่า ความไม่พึงพอใจนะครับในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ ถึงเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ไม่พึงพอใจนะครับ สี่ถ้วยจริงๆแล้วเรามีของที่ดีอยู่ในมือ แต่เรามองไม่เห็นคุณค่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหันกลับมามองคนข้างๆกายให้เยอะนิดนึงเดือนนี้นะครับ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ที่จะคิดไปเองนะครับ คนที่อยู่ข้างเราดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ ผมว่าเดือนนี้รอไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นออกมารูปนี้เนี่ยก็จะเลือกมากนิดนึงนะครับ มองคนนู้นก็ไม่ดี มองคนนี้ก็ไม่ดี มีข้อตำหนิไปเรื่อยนะครับ ความความเป็นสีถ้วย เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนเนี่ยในเรื่องของของการหาคู่ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่สำหรับราศีกุมนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพการเดินทางกันบ้าง โอ้โห ถือว่าดีทีเดียวนะครับ เรื่องของการเดินทาง ก็ถือว่าไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สุขภาพดูแลแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวดูแลตัวเองดีๆ ก็มีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้ด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ยังไงยังไงแล้วราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมไปดู ตัวพื้นฐานดวงที่เป็น สิบสอง ราศีโบราณนะครับ เพราะว่าดวงนี้คุมชะตาเราทั้งปีนะครับ ลองไปไล่ดูว่า สำหรับปี หกสาม เนี่ยท่านตกอะไรอยู่นะครับ เราจะได้รู้ว่าทั้งปีเนี่ย ดวงชะตาดีหรือว่าร้ายมันคุมชะตาเราไปจนถึงสิ้นปีจนถึงวันเกิดของปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็ลองไปไล่ดูกันอีกทีนะครับ ว่าเราตกอะไรใน สิบสอง ราศีผมพูดไปหลายคลิปแล้ววันนี้ผมก็อาจจะไม่อธิบายยาวนะครับ ก็ถ้ามองในเรื่องของไพ่ ราศีกุมอย่างเดียวก็ถือว่าเดือนนี้ดีครับดียังดีอยู่ดวงค่อนข้างแข็ง การงานก็มีความวิตกนิดนึงนะครับ เดือนนี้ก็คิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดแต่พื้นฐานของการงานมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ความรักดีครับแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ สุขภาพการเดินทางก็ดีครับก็ราบรื่นในเรื่องของการเดินทางสุขภาพก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ก็ยังไงแล้วถึงไพ่จะดียังไงในเรื่องของสุขภาพการเดินทางก็ ควรไม่ควรประมาทนะครับ เพราะช่วงนี้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างก็ไม่น่าไว้วางใจ ถ้าจะมีการเดินทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังตัวดูแลตัวเองกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ชาวราศีกุมก็ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ